สวัสดีท่านผู้ฟังที่เปิดเข้ามาฟังหนังสือเสียงเล่าให้ฟังโดย antenary นะครับ ก็ สวัสดีวันที่ 7 เอ้ยไม่ใช่วันที่9นะครับ9 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเป็นวันพฤหัสวันนี้ ก็คุณผู้ฟังก็จะได้ยินเสียงแอร์ชัดกว่าปกตินิดหน่อยนะเพราะว่าอากาศร้อนก็เลย เปิดแอร์แรงนิดนึงเดี๋ยวสักพักก็จะเบานะครับ ช่วงนี้ ชีวิตก็เรื่อยๆนะครับมีเวลาว่างอยู่ช่วงดึก มากกว่าปกติหน่อยเลยได้มาอ่านให้ฟังได้ทุกวันนะครับ เราก็เลยจะมาต่อกันที่หนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดของคุณคิมรันโดนะครับ ที่ผมบอกว่า จะพูดทั้งหมด4เรื่องในหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ ถ้าท่านผู้ฟังสนใจ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับมีขายตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันใน บทที่12ที่ชื่อว่าพื้นไม่ลึกเท่าที่คิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราทวนความหลังกันสักหน่อยว่า สำหรับ2 part ที่แล้วที่เราได้ ฟังกันไปนะครับก็คือนาฬิกาชีวิตตอนนี้ชีวิตของคุณกี่โมงแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง part ก็ชื่อว่าฤดูกาลที่ตัวคุณผลิบานนะครับคุณสามารถ ที่จะย้อนไปฟังได้เลยนะครับผม save เป็น playlist ให้แล้วในช่องของผมเองนะครับวันนี้เราจะมาในเรื่องพื้นไม่ลึกเท่าที่คิดนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย สมมุติว่าตอนนี้คุณกำลังจับเชือกแขวนตัวอยู่ในบ่อน้ำแห้งแห่งหนึ่ง ทางรอดมีเพียงหนทางเดียวคือ คุณจะต้องปีนเชือกขึ้นมาจากบ่อน้ำแต่ตอนนี้ตัวคุณเริ่มหมดแรงแล้ว แทบจะไม่เหลือแม้กระทั่งแรงที่จะเหนี่ยวรั้งมือไว้กับเชือกได้ ด้านล่างมืดมากจนมองไม่เห็นพื้นเลย ถ้าปล่อยมือออกจากเชือกร่างกายก็คงต้องตกลงไปกระทบกับพื้นด้านล่างแน่ๆน่ากลัวเหลือเกิน เรี่ยวแรงกำลังจะหมดไปเรื่อยๆ คิดหาวิธีรอดแบบอื่นไม่ออกเลย แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องสมมุตินะครับ ไม่มีทางที่คุณจะตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงคุณจะทำอย่างไร ในชีวิตจริงมีบ้างบางครั้งที่คุณต้องเผชิญกับ เหตุการณ์ที่วิตก ทำให้เราลำบากใจเป็นวิกฤตของชีวิตนั่นเองนะครับ หาทางออกหรือหาที่พึ่งพาไม่ได้ อับจนหนทางที่จะสู้กับเหตุการณ์เลวร้าย หากตัดสินใจล้มเลิกกลางคันก็น่าเสียดายและน่าเศร้าใจมากนะครับ แล้วคุณจะทำอย่างไร ถ้าเป็นผม ผมเลือกที่จะปล่อยเชือกซึ่ง การปล่อยเชือกก็หมายถึงการตัดใจนั่นเอง ถ้าต้องตกลงไปกระทบกับพื้นด้านล่างอาจสงสัยว่าจะบาดเจ็บสาหัสหรือตายหรือเปล่า ไม่หรอกครับ พื้นที่มองไม่เห็นอาจรู้สึกว่าลึกแต่จริงๆแล้ว ไม่ลึกเท่ากับความคิดที่เราปรุงแต่งขึ้นหรอก ทั้งที่จริงเราอาจถูกแขวนไว้สูงจากพื้นเพียงแค่30 เซนติเมตร แต่เพราะว่าความไม่รู้เราจึงหวาดกลัวถึงขนาดคิดว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับ ประเด็นคือ <coughs> เรามองไม่เห็นพื้นด้านล่าง แท้จริงไม่ได้กลัวว่าพื้นจะลึกมากแค่ไหน ที่กลัวก็เพราะมองไม่เห็นนั่นเองนะครับ ถ้าลองตัดใจปล่อยเชือกดูอาจบาดเจ็บน้อยกว่าที่คิด เพราะพื้นที่ลึกขนาดทำให้ร่างกายของเราแหลกละเอียดน่าจะมีไม่มากนะครับ อีกทั้งเมื่อคุณฟื้นจากการสลบจะหายดีเองในไม่ช้า หลังจากปล่อยเชือกทันทีที่เท้าสัมผัสถึงพื้นดินด้านล่างเนี่ย คุณอาจรู้สึกว่ามันไม่ได้ลึกเท่าที่คิด ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็จงพักให้หายเหนื่อย แล้วค่อยปีนเชือกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้จงฝึกให้ชำนาญในความมืด ไม่นานนักคุณจะปีนเชือกออกไปข้างนอกได้รวดเร็วและง่ายยิ่งขึ้น อย่าลืมสะสมกำลังใจให้มากพอ จงเริ่มจับเชือกแล้วปีนขึ้นไปอีกครั้ง ไม่แน่ว่าครั้งนี้คุณอาจจะปีนออกไปได้โดยปลอดภัยนะครับ ผมได้ชิมลางการสอบเนติบัณฑิต ไม่ผ่านในปีแรกตามที่คาดไว้ ขณะที่เริ่มมีใจอยากเอาชนะข้อสอบอีกครั้ง ผมก็รีบชวนเพื่อนๆไปหอสมุดใกล้บ้าน ซึ่งน่าตกใจมาก เพราะมีรุ่นพี่หลายคนที่สอบตกครั้งแล้วครั้งเล่านานกว่า10ปีเนี่ยกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบใหม่อย่างขมักเขม้น ดูเหมือนว่าหอสมุดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมนักเรียนเตรียมสอบเข้าทำงาน ผู้น่าเวทนา รวมอยู่กันที่นี่ซะส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำเคยสอบได้ที่1หลายครั้ง แต่กลับต้องมาเตรียมสอบเข้าทำงานนานเกินกว่า10ปี ปัญหาของรุ่นพี่ทั้งหลายคือการหมดหนทางในบ่อน้ำอย่างที่ผมกล่าวไว้ ความล้มเหลวต่อเนื่องได้ทำลายความมั่นใจว่าจะสอบผ่านไปจนหมด แต่พอรู้สึกว่ากลัวจะเสียดาย จึงไม่อาจตัดใจจากการสอบได้ ซึ่งหากพวกเราไม่สามารถค้นพบอะไรบางอย่าง ก็แทบมองไม่เห็นโอกาสในการที่จะสอบผ่านหรือรอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้เลย รุ่นพี่บางคนที่ตระหนักได้ว่ากำลังเตรียมสอบกับรุ่นน้องที่เกิดปีนักษัตรเดียวกันอยู่ ท้ายที่สุดก็ตัดใจได้นะครับ และเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมามันเปลืองเวลาชีวิตมากแค่ไหน เพราะมีอายุมากเกินกว่าจะสมัครงานด้านอื่นได้แล้ว จึงต้องทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งตอนนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ส่วนรุ่นพี่คนยอมทิ้งหนังสือกับสมุดที่เคยจดไว้ในเวลา 15 ปีทั้งหมดเนี่ย เปิดใจเรียนรู้ตำราเรียนสมัยใหม่ที่พวกผมเรียนกัน เขาเริ่มเรียนอย่างทุ่มเทอีกครั้งตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็สอบผ่านได้ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ได้เป็นทนายความอนาคตไกล โชคดีที่การได้พบรุ่นน้องในวันนั้นทำให้รุ่นพี่บางส่วนได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่พรางตาไว้ตลอด ปล่อยมือจากเชือกก่อน แล้วหาคำตอบให้ได้นะครับ ผมเองก็มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน หลังจากการสอบตกในครั้งแรก ผมก็เริ่มขยันเรียนใหม่อีกครั้ง แต่แล้วก็กลัวสอบตกนะครับ ทั้งที่คิดว่าจะทำข้อสอบได้ดีกว่าครั้งแรกเนี่ยต้องสอบผ่านไปได้แน่แต่ก็สอบตกอยู่ดี คะแนนที่ออกมาน้อยเกินกว่าจะสอบผ่านได้จริงๆ ตอนนั้นผมรู้สึกเสียใจมาก ต้องเลิกกับแฟนที่คบกันมานาน ต้องไปเกณฑ์ทหาร ซึ่งเลื่อนมานานแล้ว อีกทั้งยังไม่แน่ใจว่าปีถัดไปจะสอบผ่านได้จริงหรือเปล่า แล้วจะทำอย่างไรกับอนาคตข้างหน้า นั่นคือชีวิตที่แสนมืดมัวและว่างเปล่าของผม ใน ปี 1988 แต่ขณะนั้นผมยังตัดใจไม่ได้ จึงเลื่อนการเกณฑ์ทหารออกไป สมัครเรียนปริญญาโทและเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิตอีกครั้ง ซึ่ง ครั้งที่3ก็ยังสอบตกอยู่ดีนะครับ จากนั้นผมจึงยอมปล่อยมือจากเชือกแต่โดยดี เพราะได้ลองพยายามถึง3ครั้ง จึงคิดว่าสมควรที่จะตัดใจได้แล้ว ผมรู้ดีว่าการตำหนิตัวเองว่าฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะ แค่นี้ก็ท้อใจยอมแพ้ง่ายๆ จะยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ยทรมานร่างกายและก็จิตใจเราด้วย และไม่เป็นผลดีแน่นอน เชื่อเถอะครับ การตัดใจทำได้ยาก กว่าการพยายามต่อ เมื่อใดก็ตามที่ความกล้ามากกว่าความท้าทาย เราจะสามารถปล่อยมือจากเชือกนั้นได้เอง ผมได้พบเพื่อนที่เคยสอบด้วยกันเนี่ยในงานคืนสู่เหย้า พวกเราพูดเล่นกันว่าถ้าตอนนั้นไม่ยอมตัดสินใจเลิกสอบสงสัยป่านนี้คงกำลังเตรียมตัวสอบอีกครั้ง แล้วก็อีกครั้งเรื่อยไป ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์สมองซีกขวาไม่เหมาะกับข้อสอบประเภทท่องจำต่อให้พยายามเต็มที่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ก็ไม่ได้ดีนักหนา หลังจากที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยจึงได้ลองทำงานอื่นๆดูได้รู้ว่าตัวเองไม่เหมาะกับการสอบแบบนั้นจริงๆนะครับ ผมคิดว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเนี่ยคือการปล่อยมือจากเชือกที่ชื่อว่าการสอบเนติบัณฑิตในครั้งนั้น พื้นไม่ลึกเท่าที่คิดหรอก เราคิดว่าร่างกายจะต้องแหลกละเอียดแต่ที่ไหนได้ แม้กระทั่งเท้าก็ยังไม่บาดเจ็บเลย หลายเดือนต่อจากนั้นผมได้พักสมองสงบใจและมีกำลังใจมากขึ้น พอเรียนจบปริญญาโทก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่ต่างประเทศ คุณที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่หรือว่าที่กำลังฟังผมพูดอยู่นะครับ ไม่สำคัญว่าคุณกำลังเตรียมสอบอยู่หรือเปล่า แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจประเด็นของเรื่องทั้งหมด การตัดสินใจไม่ใช่เรื่องขี้ขลาด และไม่ใช่การเพาะบ่มความท้อใจ เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่มีทางกลายเป็นประสบการณ์ธรรมดาในชีวิตได้แน่นอน คุณคังพุน นักวาดการ์ตูนชื่อดังในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครั้งแรกเขาเคยถูกปฏิเสธผลงานจากนิตยสารการ์ตูนชื่อดัง ในสมัยนั้นนอกจากนิตยสารการ์ตูนก็ไม่มีสื่อใดที่นักเขียนการ์ตูนจะสามารถแสดงผลงานของตัวเองได้นะครับ หลังจากล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ได้แสดงผลงานการ์ตูนผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต ซึ่งได้รับความนิยมจากผู้อ่านอย่างท่วมท้นนะครับ ถ้าเขาจับเชือกที่คิดว่าจะต้องตีพิมพ์ผลงานในนิตยสารการ์ตูนเท่านั้นเนี่ย ก็คงไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกวันนี้ อย่ากลัวที่จะตกลงมา พื้นไม่ลึกเท่าที่คิด คุณยังเด็กอยู่ใช่ไหม ถึงแม้ตกลงมาแล้วจะบาดเจ็บ แต่พักฟื้นไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวก็หายเป็นปกติ อย่ากลัว ไม่แน่ว่าเมื่อตกลงมาเนี่ย ปีกที่ซ่อนอยู่อาจจะสยายออกมา จงปล่อยเชือกนั่นอย่างมั่นใจ และสยายปีกแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองออกไปแทนนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ บทที่ 12 พื้นไม่ลึกเท่าที่คิด สำหรับบทนี้ที่ผมได้อ่านเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้ตัวผมเนี่ย เข้าใจสถานการณ์ของตัวเองมากขึ้น อย่างที่เขาบอกว่าจงทำตัวให้ชินกับความมืด หรือว่าจงมองให้เห็นความมืดเนี่ยนะครับ ทำให้ผมเข้าใจได้ว่าโอเค เราต้องประเมินสถานการณ์ หรือบางทีอาจจะไม่ต้องประเมินสถานการณ์ บางทีเราแค่ใช้ความกล้าในใจก็พอ เพื่อที่จะปล่อยเชือกเส้นที่เราไม่กล้าจะปล่อยมาเนี่ย ลองเจ็บดูสักครั้ง เผื่อว่าการปล่อยเชือกนั้นมันจะทำให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่เป็นของเรา ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ฟังหนังสือเสียงเล่าให้ฟังโดย antenary ผมเอง หวังว่าหลายๆ part หลายๆเรื่อง ซึ่งก็มีแค่3เรื่องนะครับ ก็น่าจะเห็นการพัฒนาหรือว่าไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมากนัก แต่ผมทำด้วยความจริงใจและความชอบจริงๆ ก็เลยมานำเสนอท่านผู้ฟังได้ฟังกันก่อนนอนหรือว่าเปิดในช่วงที่ช่วงขับรถหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณผู้ฟังชอบเปิดนะครับ คิดว่าท่านผู้ฟังก็คงจะเป็นคนประเภทเดียวกันกับผมที่ชอบฟังหนังสือเสียงนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เปิดเข้ามาฟังและขอขอบคุณถ้าจะกดติดตามกันเพื่อรอฟังหนังสือเล่มต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าผมพูดเป็นยังไงหรือว่าอยากให้ผมอ่านหนังสือเล่มไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลย พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถไปต่อได้ไกลเนี่ย ก็คงจะมีหนังสือเป็นของตัวเองบ้างสักเล่มนึง ขอขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบนะครับ part ต่อไป มาพบกันอีกหนึ่งเรื่องจากหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมชอบเหมือนกัน ชื่อบทนั้นว่า จดหมายถึงผม จินตนาการถึงบั้นปลายชีวิต ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ